อย่าไปปล่อยเยอะเพราะถ้าปล่อยเยอะเนี่ยเวลามันมีมูลค่าความเสียหายมันก็
จะไปเยอะอะไรเงี้ยเออเออ เออเออ
อืม
เราต้อง
มันเยอะ
ในการทำการซื้อขายกับเราเนี่ย ให้เราสบายใจก่อนให้เราเชื่อใจก่อนเอ้ยอันเนี้ยซื้อขายแล้วเออเป็นผู้ซื้อที่ดีนะ
ใช่ใช่
อะไรใช่ไหมฮะเป็นผู้ซื้อที่ดีหรือเปล่า
ใช่
เวลามันจ่ายดีนี่แหละ มันจะน่ากลัว
ใช่
พอถึงเวลาพอเวลามัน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 หมุนไม่ทันหรือมันช็อตหรือที่คิดจะเขาคิดที่จะ
ไม่จ่าย
คิดจะไม่จ่ายเนี่ย มันจะเป็นยอดเยอะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีวินัย คือเขาสมมติเราเคยให้เครดิตเขาสามพันก็ต้องสามพันตลอด แต่เกิดว่าเขาเป็นลูกค้าเราจริงลูกค้าดีจริงไงเขาต้องกลับมา หรือว่าสินค้าเราดีจริงเขาต้องกลับมา มัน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 ก็ต้องกลับมากับเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไป
อ่าเขารับซื้อไว้ใช่ไหม
ใช่เขาแล้วเขาจะสั่ง
แล้วเขาก็จ่ายตังค์จริงใช่ไหม
จ่ายจริงค่ะหนูมีแชทที่คุย
จ่ายจ่ายให้ไก่ตัวจ่ายให้ตัวตัวที่มาซื้อการซื้อขาย
ในหน้าอีกทีหนึ่งคล้ายๆว่ากิน
เป็นเป็นยี่ปัว
ใช่
เปอร์เซ็นต์เหมือนยี่ปัว
ใช่ค่ะจ่ายให้กับศูนย์ระยอง
อ่า แต่เขาก็ไปขายได้กำไรหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ขาดทุนค่ะก็คือ
เอาขายขาดทุนด้วย
ก็คือไอไอคนที่คนที่ชื่อก้อยเนี่ยค่ะที่เอาของหนูไปอ่ะขายในราคาที่ต่ำกว่าเรทสมมติว่าเขาเปิดหนู
อืม
เยี่ยมดี
ไปสามร้อย
อืม
แล้วเขาเอาไปขายแค่ร้อยห้าสิบเพื่อที่จะได้เงินสดมาใช้เฉยๆอ่ะแต่เขาไม่ได้มองถึงว่าสิ้นเดือนอ่ะยอดหนูอ่ะจะต้องจ่ายเท่าไหร่
นี่คือมันเข้าเจตนา
ใช่
พี่เขาไว้เลย ถ้าสมมติจะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เตรียมพนักงานสอบสวนไว้ทำให้
ค่ะ
เออ
เลยเพราะกรณีคนที่หลังนะ
เดี๋ยว
ได้
แต่ของของหนูเดี๋ยวเราไม่ว่า
ให้ให้ให้เบอร์เขาไว้ก่อนก็ได้เขาจะได้นัดไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง
อ่า
มันก็จะได้ไปดู
เดี๋ยวนี้ต้อง
ขอโทษนะคะ
ศูนย์หกสี่ครับ
ภาคสองหรือท่านผบตรก็กำชับอยู่ตลอดเพราะท่านก็คงเล็งเห็นแล้วว่ามันน่าจะ มีแบบนี้มาเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ท่านก็พยายามที่จะเดินต่อให้มันให้มันเป็นการป้องกันไม่อยากให้เกิดความเสียหายเนาะนะก็พวกเราเดี๋ยวลองดูว่า จะยังไงเดี๋ยวฝากพี่ต้นดู
ดีเขาเขาเขาจะไปส่งแต่พอดีเมืองเนี่ยตุ๊กมันอยู่บ้านแล้วไง
เหรอตุ๊กบ้านเหรอ
นอนเลยเหรอ
ให้ตุ๊กต่อเลยไหมล่ะสองสาวเนี่ย
ไปตั้งแต่ต้นลมด้วยเพื่อไม่ให้มันลามมากกว่านี้ครับ
ลูกค้า
นายขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับนาย
บนโลกออนไลน์นะครับ ก็ขอให้มีความระมัดระวังนะครับ มีการตรวจสอบอาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายให้เป็นอย่างดีก่อนนะครับ เพราะว่าณวันนี้บางครั้งเราอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเขาว่าเขาเป็นใครหรือมีอ่าพื้นฐานทางการเงินอย่างไรนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเทคนิคที่จะทำการอ่าหลอกลวงพวกเราทางโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเนี่ยอ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีการตรวจสอบ มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมไม่ได้มองว่าจะเป็นเคสใหญ่หรือเคสเล็ก แต่สำคัญคือเป็นหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นมา แล้วก็เป็นคดีที่เป็นอาชญากรรมนะครับ ทางเทคโนโลยี ซึ่งเราให้ความสำคัญเราคงต้องดำเนินการอย่างเต็มที่ครับ